สวัสดีครับ ผมตูน Viewsonic จากร้าน Project PRO นะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามา แนะนำโปรเจคเตอร์ Viewsonic รุ่นหนึ่งก็คือรุ่น PS 600W นะครับ 600W ตัวนี้ body จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีที่มีมาให้ในกล่องนะครับ ใส่ power สำหรับบ้านเรานะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นของต่างประเทศนะครับผม รีโมทก็จะเป็นสีขาวนะครับ ก็จะมีสาย VGA แถมมาให้ครับรุ่นนี้ ก็จะมีคู่มือแล้วก็ถาดสำหรับใส่รีโมทนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาพูดกันถึงตัวสเปครุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็นเลนส์พิเศษครับ คือเลนส์เขาเรียกว่าเลนส์ short throw ก็คือระยะฉายสั้น 100 นิ้วเนี่ยใช้ระยะฉายแค่เพียงประมาณ 1 เมตรแค่นั้นนะครับ ตัวนี้พิเศษมาก แล้วก็ ความพิเศษของตัวนี้อีกอย่างคือลูกค้าสามารถซื้อ option เสริม ที่เป็นปากกา กล้องแล้วก็เซ็นเซอร์ ซึ่งเอามา bundle กับตัวนี้สามารถทำให้โปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ interactive ได้เลยก็คือ ค่อนข้าง โอเคเลยครับสำหรับสเปครุ่นนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้สเปคของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นความละเอียด 1280 x 800 ก็คือ 1280 x 800 WXGA นะครับ ความสว่าง 3,500 นะครับรุ่นนี้ Contrast 22,000 อายุหลอด 5,000 ทับ 15,000 ชั่วโมง ก็คือ 5,000 ชั่วโมงเนี่ยเป็นโหมดปกติ แล้วก็ 15,000 ชั่วโมงนั่นคือโหมด Eco ครับผม ก็เรามาดูพอร์ตด้านหลังกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างอ๋อเดี๋ยวก่อนจะดูพอร์ตด้านหลังก็คือนี่นะครับที่เขาเรียกว่าเลนส์ short throw นะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวนี้ ด้านหน้านะครับ จะเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าเลนส์ปกติทั่วไปเลย แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังพอร์ตด้านหลังมีอะไร HDMI นะครับมีมาให้2พอร์ต พอร์ต USB สำหรับไฟเลี้ยงครับไฟเลี้ยงคืออะไรกรณีที่ลูกค้า ซื้อพวก Mi Stick หรือพวก dongle HDMI wireless มาเสียบครับต้องใช้ไฟเลี้ยงก็ตัวนี้ครับ เป็นไฟเลี้ยงให้ dongle แล้วก็จะมีพอร์ต VGA 2 พอร์ต VGA in นะครับ พอร์ตนี้สีดำคือเป็นพอร์ต VGA out กรณีที่ลูกค้ามีโปรเจคเตอร์ 2 เครื่อง แล้วอยากได้ภาพเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องใช้ splitter อะไรก็คือใช้ เสียบพอร์ตนี้ครับ ไปโปรเจคเตอร์เครื่องหนึ่งก็จะได้ภาพเดียวกับ 2 จอครับผม คือทดลองฉายระยะจริงนะครับ ระยะจริงตอนนี้อยู่ประมาณ 60 เซนนะครับ จอที่เห็นอยู่ก็ 100 นิ้วนะครับ แต่ว่าภาพที่เห็นอยู่ที่ประมาณ 90 นิ้วครับ จะเห็นว่าระยะค่อนข้างใกล้มากครับ เหมาะมากสำหรับห้องเล็กที่ไม่มีพื้นที่จะวางโปรเจคเตอร์นะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วก็ ตัวหนังสือก็คมชัดครับ เพราะว่าความละเอียดตัวนี้ 1280 คูณ 1200 ค่อนข้างละเอียดนะครับ ความสว่าง 3,500 นะครับรุ่นนี้ Contrast 22,000 จะสังเกตได้ว่าสีดำก็คือดำค่อนข้างดำสนิทนะครับ เห็น ตัวหนังสือชัดเจนครับผม หลังจากที่เราชมภาพกันไปแล้วนะครับ เราก็จะมาสรุปสเปคของรุ่นนี้กันนะครับ รุ่นนี้ชื่อ Viewsonic PS600W นะครับ ความสว่าง 3,500 ANSI ลูเมน Contrast 22,000 อายุหลอด 5,000 พัน 15,000 ชั่วโมงนะครับ 5,000 คือโหมดปกติ ส่วน 15,000 ชั่วโมงนี้คือโหมด Eco นะครับ เลนส์เป็นเลนส์ Short Throw นะครับ ส่วนราคารุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 26,900 ครับ การรับประกัน 3 ปี On Site Pick and Drop Pick and Drop ก็คือกรณีเครื่องลูกค้ามีปัญหานะครับ โทรเข้าศูนย์บริการ เขาจะส่งรถไปซ่อมส่งรถไปรับ แล้วก็ รับมาซ่อมให้ ซ่อมเสร็จส่งคืนถึงบ้านครับ ถ้าลูกค้าสนใจช่องทางการติดต่อก็จะมีทั้ง LINE แอดและก็ Facebook นะครับ แล้วก็มีหน้าร้านด้วยนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากได้ราคาพิเศษแคปหน้าจอของวิดีโอเนี้ยมาครับ มาขอราคาพิเศษทางช่องทางที่ลูกค้า สะดวกครับ ไม่ว่าจะเป็น LINE แอด Facebook หรือว่าหน้าร้านนะครับ โชว์ได้เลยเพราะว่าดูวิดีโอนี้มาต้องการราคาพิเศษครับ เดี๋ยวทางเราจะมีราคาพิเศษให้นะครับ ฝากแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพจ ช่องของ Project PRO ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมก็ สวัสดีครับผม